ต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้เราก็มาอยู่ในแมพที่มีชื่อว่า Pilot Training Flight Simulator เช่นเคยนะก็ผมเคยอ่านแมพนี้ไปรอบหนึ่งแล้วนะวันนี้เราจะมาอ่าน แมพนี้กันอีกรอบหนึ่งนะฮะก็วันนี้นะฮะเราก็จะมาสอนวิธีหา UFO ในแมพนี้กันนั่นเองนะแล้วก็มารีวิว UFO ให้ดูกันเป็นประมาณนี้นะฮะก็แมพนี้อาจจะมีหลายคนรู้แล้ว หรือว่าหลายคนก็อาจจะไม่รู้นะก็คือแมพนี้มันมีเครื่องบินลับประเภทหนึ่งนะฮะที่เป็น UFO นะฮะซึ่งมันจะเป็นเครื่องบินพิเศษที่ไม่สามารถเสกได้ตามสนามบินธรรมดานะฮะมันจะอยู่ในสถานที่ลับของมันนะก็จะเป็นเครื่องบินแบบว่าประเภทเฮลิคอปเตอร์ที่ค่อนข้างจะดีกว่าเฮลิคอปเตอร์มากๆเลยเป็นประมาณนี้นะฮะวันนี้เราก็จะมาสอนหากันนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้ซ่อนแบบว่าง่ายขนาดนั้นในแบบนี้นะฮะก็เราจะมาบอกสำหรับคนที่ไม่รู้กันแล้วกันนะฮะโอเคแล้วก็มาเริ่มหากันเลยนะฮะแบบว่าง่ายๆนะโอเคแล้วก็มาเริ่มกันเลยนะก็ขั้นแรกนะให้เราไปเกิดที่เกาะก่อนนะก็เกาะที่จะเกิดนะฮะเกาะที่ UFO อยู่เนี่ยมันก็คือเกาะที่มีชื่อว่าเซนอะไรสักอย่างนี้ฮะก็คือเนี่ยฮะที่ผมซูมให้ดูอยู่นะก็เนี่ยเราต้องมาเกิดที่เกาะนี้กดเข้าไปนะฮะแล้วก็ ให้มาเกิดที่สนามบินเดียวของเกาะนี้เลยนะมันมีอยู่แค่สนามบินเดียวนะโอเคนะก็ แล้วก็รอเกิดนะฮะแล้วก็เนี้ยก็มาอยู่ที่สนามบินกันแล้วนะก็วิธีง่าย ๆเลยนะก็คืออย่างแรกให้คุณเสกเครื่องบินมาก่อนนะก็จะเสกเครื่องบินอะไรก็ได้นะแต่ว่าผมแนะนำให้เป็นเครื่องบินที่แบบมันค่อนข้างจะไม่ได้บินเร็วมากละกันนะเพราะว่ามันจะได้ลงไปง่ายๆนะแต่ว่าไม่เป็นไรนะฮะผมจะเอาเครื่องบินไอ Eurofighter ไปดีกว่าในการหา UFO ครั้งนี้นะก็วิธีหา UFO แบบนี้ก็ง่ายมากๆเลยนะฮะโอเคนะก็หลังจากที่เรามาเกิดที่เกาะนี้แล้วนะฮะแล้วก็เสกเครื่องบินอะไรเรียบร้อยนะก็ให้เราเปิดเครื่องได้เลยนะแล้วก็ให้เริ่มบินได้เลยนะก็อย่าบินเร็วมากนะเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องรีบขนาดนั้นนะก็อย่างแรกก็คือ ให้เราบินนะฮะให้เราบินหันหน้าไปทางนี้นะก็เนี่ย ให้เราหันหน้าไปทางทิศนี้นะฮะเพื่อจะไปหา UFO นะก็เนี่ย ให้มาทางทิศนี้นะก็คือเป็นทิศที่รันเวย์มันยาวๆแบบเนี้ยโอเคนะก็เก็บล้ออะไรให้เรียบร้อยนะแล้วก็อย่าบินเร็วมากนะเพราะเราจะไปแค่ใกล้ๆนะฮะโอเคนะก็ตำแหน่งของ UFO นะก็เนี่ยให้เราบินตรงมาเลยนะหลังจากรันเวย์นะก็เนี่ยบินตรงมาทางเนี้ย มาตรงเขาๆนี่ฮะแล้วก็เราก็จะเจอไอ้เนี่ยเป็นสนามบินร้างอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะนี่ฮะก็ให้โดดลงมาได้เลยนะโอเค Eurofighter เราจมไปละ โอเคนะก็เนี่ยเราก็จะมาเจอกับสนามบินร้างตรงนี้นะฮะซึ่งเป็นแบบว่ารันเวย์พังๆ แล้วก็มีโกดังเก่าๆอยู่นะฮะใช่ฮะนี่คือที่เก็บ UFO ของแมพนี้นั่นเองนะเป็นเขาเรียกว่าที่ซ่อนของ UFO นะเป็นประมาณนี้นะฮะโอเคนะก็พอโดดลงเครื่องมาแล้วเราก็หรือจะลงสวยๆก็ได้นะโอเคแล้วก็มาตรงนี้ฮะมันจะมีปุ่มกดเสกเครื่องบินอยู่ตรงนี้นะก็เนี่ย ให้เรากดมานะแล้วก็นี่ฮะมันจะมีเครื่องบินมานะก็เนี่ยอันนี้จะเป็นเครื่องบิน UFO นะฮะเป็นอันลำเดียวของสนามบินนี้เลยนะครับแค่นี้ก็กดเสกมานะฮะ นี่ฮะแค่นี้เราก็จะได้ UFO มาเรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นประมาณนี้ซึ่ง UFO ในแบบนี้ค่อนข้างจะทรงพลังมากๆเลยนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวผมจะขับให้ดูแล้วกันนะก็เนี่ย ซึ่งปัญหาของ UFO มันก็จะมีอยู่นิดหน่อยแล้วก็คือเราค่อนข้างจะออกจากโกดังนี้ได้ค่อนข้างยากนะเพราะว่ามันเป็นโกดังปิดนะแล้วมันเป็นฮอด้วยนะมันไม่ใช่เครื่องบินธรรมดานะ มันก็ต้องออกยากๆหน่อยนะก็เนี่ยให้เราเปิดเครื่องมานะก็พยายามออกให้ได้นะก็เนี่ย ค่อยๆเร่งเครื่องมานิดหน่อย โอเคนะก็เนี่ยให้เราเร่งเครื่องขึ้นมาเบาๆนะแล้วก็ให้มันขึ้นมาก่อนแล้วก็เนี่ยออกมาจากโกดังนะฮะเนี่ยฮะเท่านี้เราก็ได้ UFO มาเรียบร้อยแล้วนะเอา UFO มาขับเล่นได้นะก็ข้างในห้องคนขับก็จะโล่งมากๆเลยนะโอเคนะก็มันก็จะเป็นเครื่องบินประเภทโอ้ยเฮลิคอปเตอร์นะโอเคนะก็ เนี่ยซึ่งเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังมากนะก็คือไต่ความสูงได้ไวมากๆนะแล้วก็ค่อนข้างจะไวขับไวด้วยนะเป็นประมาณนี้นะก็เนี่ย มันก็คือเฮลิคอปเตอร์ดีๆนั่นเองนะที่เป็น UFO นั่นแหละเนี่ยเฮลิคอปเตอร์เราสามารถขับได้ตั้ง300 นอตแล้วนะ UFO ของเรานะก็แต่ว่าต้องขับระวังนะเดี๋ยวมันจะชนน้ำเอานะก็เนี่ย อันนี้นะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะสำหรับการ หา UFO แบบง่ายๆแบบนี้นะแล้วก็รีวิวอีกนิดหน่อยนะก็ UFO ในแบบนี้ไม่รู้ผมไม่รู้ว่าจะเร็วเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวผมจะลองบินไปสูงๆให้ก่อนละกันนะก็เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เลยนะเป็นอากาศยานประเภทเฮลิคอปเตอร์มันก็ต้องขับแบบว่าช้าๆหน่อยใจเย็นๆนะเป็นประมาณนี้ก็โอเคนะก็ ซึ่งสมัยก่อน UFO มันค่อนข้างจะไวมากๆเลยนะแต่ว่ามันโดน nerf มานะมันก็เลยความเร็วเหลือแค่นี้นะก็คือปกติสมัยก่อนน่าจะเป็นพันน็อตเลยมั้งนะแต่ว่าตอนนี้เหลือแค่ ประมาณ300กว่าน็อตเองนะครับคราวนี้ก็เดี๋ยวผมจะ ลองบินไปสูงๆนะแล้วลองเดินหน้าดูว่ามันจะ ไปเร็วได้สักแค่ไหนกันนะฮะแล้วก็นะฮะความทรงพลังของ UFO ก็คือการไต่ความสูงนะดูฮะคืออันนี้เป็นคือถ้าเกิดเป็นเฮลิคอปเตอร์ธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้ไต่เร็วขนาดนี้นะก็เนี่ย UFO ค่อนข้างจะไต่ไวมากๆเลยสำหรับความสูงนะฮะก็มันไม่ใช่ของมนุษย์นะ แล้วก็ UFO ในแบบนี้เป็นของลับแล้วก็ฟรีด้วยนะคือสายฟรีสามารถเล่นได้นะสำหรับ UFO ลำนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะไปอยู่ประมาณ 5,000 ฟุตละกันนะแล้วค่อยลองขับดูนะฮะโอเคนะตอนนี้เรามาถึงความสูง 5,000 ฟุตแล้วนะเนี่ยเราลองมาขับดูกันนะว่ามันจะเร็วได้แค่ไหนกันเชียวสำหรับ UFO นะก็เนี่ย ตอนนี้ความเร็วก็เริ่มเพิ่มมาแล้วนะเป็น200 300 นอตแล้วนะ400แล้วนะฮะก็ ผมว่าแบบนี้ UFO น่าจะไม่มีความเร็วจำกัดหรือเปล่ามันแบบมันดูไม่มีมันไม่มีทีท่าว่าจะลดเลยนะมันดูไม่มีทีท่าว่าจะตันเลยนะ โอเคนะก็เนี่ย ตอนนี้เราจะโหม่งน้ำอยู่แล้วนะตอนนี้จะโหม่งน้ำแล้วความเร็วก็ยังขึ้นได้เรื่อยๆนะแต่ว่า ผมขับแค่นี้พอนะเดี๋ยวมันจะโหม่งน้ำเอานะฮะเดี๋ยวมันจะลงน้ำนะฮะโอเคนะก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะฮะก็ ไม่สามารถสรุปความเร็วของมันได้นะแล้วก็ ความสูงในแบบนี้มันไม่จำกัดอยู่แล้วนะแต่ว่าความเร็วก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเป็นประมาณนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับการสอนวิธีหา UFO ในวันนี้นะแล้วก็ รีวิวแบบสั้นๆนะซึ่งก็ค่อนข้างจะไม่มีประโยชน์นะเพราะว่าผมก็ไม่รู้จะสรุปไงนะเพราะมันเป็นแบบว่ามันเป็นเครื่องบินที่แบบแปลกๆนะ มันแบบมันดูไม่มีความเร็วสูงสุดมันเลยนะฮะโอเคนะก็เราก็สามารถเอา UFO ลำนี้ไปบินอวดเพื่อนก็ได้นะหรือว่าจะเอาไปขับเล่นก็ได้นะมันก็เหมือนเฮลิคอปเตอร์นั่นแหละแต่ว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์ที่หน้าตาแปลกแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขานะฮะเป็นประมาณนี้นะก็เนี่ยเราก็จะลองขับไปดูที่เพื่อนนะก็เนี่ยเราอยู่เกาะไหนก็ไม่รู้นะฮะ โอเคนะเราอยู่เกาะนี้นะก็ เนี่ยก็สามารถเอามาขับโชว์ได้นะฮะก็ประมาณนี้ก็เบรกเวลาเบรกอะไรก็เหมือนฮอเลยนะฮะเป็นประมาณนี้โอเคนะก็เป็นประมาณนี้กันสำหรับวันนี้นะก็สวัสดีขอลาไปก่อนนะก็ลืมกดไลค์ subscribe คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะโอเคนะก็สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายนะฮะ